เจ้าบ่าวนะคะจะได้ ตัก ตัวหมูหวานข้าวด้วยก็ได้ค่ะเจ้าบ่าวคะข้าวด้วยไหมข้าวด้วยไหม แสดงถึงความสมบูรณ์ เจ้าบ่าวเลือกจะป้อนข้าว พร้อมกับหมูหวานคำโตให้กับเจ้าสาว เจ้าสาวเอามือป้องปากแบบเบาๆค่ะเอามืออีกฝั่งหนึ่งป้องปากแบบเบาๆแล้วก็อ่า เคี้ยวแบบเบาๆเสียงปรบมือให้คู่บ่าวสาวค่ะ คำนี้นะคะเรียกว่าอิ่มและที่สำคัญเป็นคำแห่งความสุขที่คนที่เรารักป้อนให้ สามารถป้อนน้ำให้กับเจ้าสาวได้เลยค่ะ ช่วยกันประคับประคอง เท่าแกบอกว่าเคนเคนจังวะ หลังจากนั้นเจ้าสาวจะต้องป้อนให้กับเจ้าบ่าว เจ้าสาวเลือกที่จะป้อนอะไรให้เจ้าบ่าวสามารถใช้ช้อน และเลือกผสมป้อนให้ได้เลยนะคะ เจ้าสาวนะคะอ่า เจ้าสาวเลือกจะตักเมล็ดเม็ดขนุนค่ะข้าวเหนียว แล้วก็ใส่แกงส้มนะคะเออไม่ใช่ <laughs> เลือกขอนะคะมอบความหวานคืนกลับให้กับเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวทานนะคะ อร่อยไหมคะอืม หลังจากนั้น ส่งน้ำให้เจ้าบ่าวดื่มเล็กน้อย
อิ่มยัง
เอาเลยเลยได้นะหนุ่ยดูแลต่อได้
ยังไม่อิ่ม
เอาเลยเอาเลยเพิ่ม
ไม่ได้กินได้ไหม
ยังไม่กินได้ทีจะว่าวะ เจ้าสาวก็ให้กินทงยอดโตค่ะทง เม็ดนุ่นแล้วทงยอดนะคะว่านเลือเอ็ดจังวะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเจ้าบ่าวจะบรรจงนะคะปิดนะคะตัวภาชนะในแต่ละภาชนะและถ้ามีอะไรให้น้องสามารถใส่ให้น้องในถาดได้เลยค่ะเจ้าบ่าวเตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยสิ่งดังกล่าวคือ เป็นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ไว้ในถาดได้เลยค่ะเปิดโชว์นิดนึงก็ได้ และใส่ไว้ เจ้าสาวยกมือไหว้เล็กน้อยขอบคุณค่ะแอบเก็บได้เลยค่ะ บริกรเก็บตัวถาดต่อได้นะคะเสียงปรบมือให้คู่บ่าวสาวดังๆค่ะ